ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่อง เอ เจ Motor Channel นะครับ วันนี้ก็รีวิวรีวิวแบบบ้านๆนะก็จะมาพาเพื่อนมารีวิวเจ้าข้างหลังผมนี่นะครับ BMW นะครับ อ่าตัว X3 นะครับ LCI แล้วตัวนี้นะครับ LCI ก็คือ Facelift หรือ Minor Change นั่นเองนะครับเป็นศัพท์ของ บี เอ็ม เขานะครับ ซึ่งเป็น เอส ยู วี ขนาด Mid Size นะซึ่งซึ่งส่วนตัวผมนะผมชอบนะครับถ้าผมจะซื้อ เอส ยู วี เนี่ยผมจะ ไม่เล็ง X3 ก็อาจจะเป็น Lexus นะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไปว่าผมจะไม่ค่อยชอบ เอส ยู วี เท่าไหร่แต่มี เอส ยู วี มีสองรุ่นเนี่ยที่ที่มองอยู่คือ X3 กับ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ LCI หน้าตาสวยดุดันขึ้นเยอะเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
Preview. Preview.
อ่าเจ้า BMW X3 คันนี้ก็ข้างๆเป็นเจ้าของรถนะครับพี่สมศักดิ์นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะผมใช้ไม่บ้านก็รถจะใช้คนกันเองนะครับพี่สมศักดิ์ก็เป็นพี่ที่รู้จักกันที่ทำงานนะครับ ก็เพิ่งออกมาเลยนี่ออกมาได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
ก็ สอง อาทิตย์ครับสองสัปดาห์
สองอาทิตย์เองนะครับตัวนี้เป็น LCI เลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราไล่ไปดูก่อนว่าภายนอกมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้เจ้าของรถเขาอธิบายเสริมๆกันไปนะครับตัวนี้เป็นตัวที่
ครับ ครับ
LCI คือ Minor Change ตัวใหม่
ครับ
ที่เห็นได้ชัดจากข้างหน้าเลยคือกระจังใช่ไหมฮะ
กระจังหน้าใหม่
ใช่กระจังหน้าตัวใหม่ใหญ่ขึ้นผมว่าไซส์เนี้ยมันดูสวยกว่าไอ้ตัวเล็กสี่นะที่เป็นแบบ
อา ใช่ๆใช่
ใส่ใหญ่ๆอ่ะมันผมว่ามันดูใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันดูลงตัวกว่า
อืม
เนาะแล้วก็ตัวสังเกตว่าไฟตัดหมอกไม่มีแล้ว
ไม่มี
เหมือนเหมือนเขาเคลมว่าเขาเอาไฟตัดหมอกไปไว้ใน ชุดโคมไฟเลยทีเดียวนะครับไม่มีไฟตัดหมอกแล้วนะครับ
ใช่ๆ
แล้วก็เนี่ยข้างหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์เยอะมากจริงๆกี่จุดเนี่ย
หก
โอ้หกจุดเลยเนาะ
หกจุด
นะฮะเนี่ยข้างๆนี่เห็นไหมเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับ
อืม
คือไม่ต้องกลัวจะชนอะไรกันเลยนะครับหกจุดเพราะว่า เอส ยู วี เป็นรถที่ใหญ่เรามองตรงนี้ไม่เห็นนะเรามองต้องมีเซ็นเซอร์พวกนี้เอาไว้นะครับ
ใช่ แล้วก็มีกล้องหน้า
ใช่มีกล้องหน้าอย่างนี้มันต้องมีสามร้อยหกสิบองศา
ครับ ตัวนี้จะเป็น สามร้อยหกสิบองศา
ใช่ ของพี่นี่เป็นรุ่นสามสิบ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะสามสิบ
สามสิบอี
อี X ได้สามสิบ
อา
อี เป็น M Sport ใช่ไหมฮะ
ใช่
เหมือนเป็น M หมดแล้วมั้งชุดของตัว
ใช่ๆ
X สาม ตัวนี้ ก็จะได้ในสัญลักษณ์เห็นไหมฮะสีฟ้าล้อมรอบซึ่งบ่งบอกถึงความเป็น Plug-in Hybrid
ใช่ครับ
อ่าตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid นะครับ
แล้วตัวนี้นี่เป็นสี ขาวมุกแล้วนะ
อ่า
อา ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมว่าบี
มันจะเป็นแบบขาวไว้ใช่ไหมฮะ
เอ็มมันจะเป็นขาวไวท์ธรรมดานะ ตอนนี้เป็นขาวมุกแล้ว
ใช่มันทำให้ดูแบบ ดูดูดูหรูหราขึ้นขาวไว้มันก็ดูเหมือนขาวทั่วไป
ใช่ ใช่
ไฟก็ไฟหน้าเป็นแบบนี้นะครับนี่
อืม
สวยเลยนะครับคันนี้แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นกระจัง
จะเปิดไฟ
รุ่นนี้คือรุ่นรุ่นท็อปสุดแล้วของเขา
ใช่
อ่านะฮะอ๋อพอเปิดล็อกก็จะมีไฟขึ้นมาเลยให้เห็นเลย
อืม หายไปแล้ว <chuckles>
เห็นเห็นอยู่มองถ้ามุมนี้มองเห็นอยู่
ต้องสตาร์ทไหม อืม
อ่ามองเห็นอยู่ เฮ้ยไฟไม่ใช่ขี้ตาแล้วนะครับนี่เป็นแบบเนี่ย
อืมอืม
มันจะเป็นแบบตัววงเล็บนะให้เห็นสวยเลยนะครับ อ่า ก็ไล่มาข้าง X สาม เนี่ยเป็น mid size เอส ยู วี ที่ไซส์เนี่ยผมว่าขนาดกำลังโอเคเลยนะจริงๆใหญ่นะถ้าดูกับพี่สมศักดิ์ดูตัวนะ
ใช่ค่อนข้างใหญ่
เออคือแบบใหญ่เลยแหละ
ใหญ่
ล้อโอ้ให้มาล้อเบลอเลย
ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบนิ้ว
โอ้นี่ อาร์ ยี่สิบ สอง สี่ ห้า สี่ สี่ ห้านะครับ อาร์ ยี่สิบ นะเป็น run flat ใช่ไหมตัวนี้แถมมากับรถ
รันแฟลตใช่ครับ
ใหญ่มากแล้วคาลิเปอร์เบรกนี่สวยมากนะครับ เป็นคาลิเปอร์ M สีน้ำเงินนี่คือมากับรถเลยไม่ต้องแพ็กเกจอะไรเพิ่มเนาะ
มากับรถเลย ไม่ต้องไม่ต้อง
ดุมล้อก็เป็นสีน้ำเงินนะครับมีลาย M แพ็กเกจให้ด้วยสวยงามเลยนะครับแล้วก็มี ช่องตรงนี้ตรงนี้เป็นช่องแต่ถ้าดูเหมือนช่องตันนะ
ต้องตันๆ
ให้มันแบบ
ให้ดูสวยงาม
สวยๆนะครับ ก็ Electrify แน่นอนเป็นรถไฟฟ้า ไล่มาข้างๆก็จะเห็นว่ากระจกข้างก็จะมี ไอตัวกล้องแน่นอนสามร้อยหกสิบองศาแน่นอนนะครับ
มีกล้อง
ไล่มาเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็ล้ออันนี้มันจะไม่เหมือนกันข้างหน้ามั้งตัวยางเออล้อหลังจะจะจะ
ข้างหลัง สองเจ็ดห้าโอ้ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ข้างหลังเป็นสองเจ็ดห้านะครับก็คือตัวหน้ายางใหญ่กว่า
อืม
ตัวนี้ขับหลังใช่ไหมฮะ หรือขับสี่นะผมไม่แน่ใจขับสี่ใช่ไหม
ขับสี่นะผมไม่แน่ใจน่าจะขับจำได้ว่าขับสี่นะ
เพราะเพราะว่าถ้าเป็น M จะเป็นขับสี่หมดแล้ว
ใช่ขับสี่
โหอะไรมาสูงเลยข้างบนมีเราหลังคาให้ไหมเนี่ย
มี
เออมีให้ด้วยนะครับตัวนี้นะเผื่อใครจะติดอุปกรณ์อะไรเสริมเข้าไปนะครับ ก็จะนี่คันนี้จะใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ไล่มาข้างหลังนี่ก็เป็นไฮไลท์ตัวหนึ่งของตัวเจ้า LCI ตัวนี้นะครับก็คือไฟท้ายใช่ไหม
ใช่
อันไหนพี่ลองเปิดไฟ
เดี๋ยวนะ
พอกดปลดล็อกปุ๊บมันไฟมันติดเลยหรือเปล่าเนี่ย อ่านะปลดล็อกแล้วไฟติดเลยนะครับ
อืม กดกดเปิด ไฟติด
ใช่ใครจะจอดทำอะไรแอบทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะไฟติดหมดรู้หมดนะครับอ่าแล้วไฟเป็นอย่างนี้
อืม
<coughs> สวยเลยข้างหลังนี่ดูดูดีขึ้นเยอะเลยท่อคู่ซึ่งเป็นท่อจริงนะครับ ออกจริงเลยนะไม่ใช่ท่อหลอกนะครับแล้วก็ ขึ้นมาเป็นลักษณะนี้ใหญ่โตมากเลยนะฮะ มีตัว shark fin ให้ข้างหลัง ตรงไอ้ที่เติมไฟอยู่ตรงไหนข้างหน้าใช่ไหมฮะ
ข้างหน้า
น้ำมันอยู่ทางนู้น
น้ำมันอยู่ทางทางทางฝั่งคนขับ
นี่ครับล้อหน้ามาข้างๆไหมคาลิเปอร์เบรกสวยงามจานเบลเริ่มเลยนี่เป็นที่เติมไฟนี่กดกดได้เลยไหมครับตรงนี้ หรือต้องกดจาก
เออได้
อ่า เดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดพวกการเติมไฟอีกทีนะตอนเราขับรถกันไปนะครับอันนี้นะครับเป็นตัวเติมไฟของ Plugin Hybrid อันนี้นะ อันนี้ สามสิบ อี น่าจะเป็นเครื่องเดียวกับตัว สามสองศูนย์ อี ป่ะฮะที่เป็นซีดาน หรือห้าสามศูนย์อี
เออ
เนาะ
อือหือนะคิดว่าใช่นะใช่ตัวเดียวกัน
เป็นเครื่องเดียวกัน เนาะภายนอกก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเปลี่ยนผมว่าเปลี่ยนไปแบบดูดีขึ้นเยอะโดยเฉพาะกระจังหน้าเนี่ยพอเขาทำมาอย่างนี้นะมันทำให้ดูบึกบึนขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวดูข้างหน้าของเราเดี๋ยวเราดูในรถกันดีกว่านะครับ
ครับเชิญครับ
ก็ก่อนจะขึ้นนะเห็นไหมประตูเปิดมาใหญ่โตมากนะครับ จะเห็นว่าประตูเนี่ยเปิดถึงกาบเลยนะครับเพราะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องสิ่งสกปรกอะไรนะครับ ตรงนี้แต่ว่ากาบข้างไม่มีให้นะในรุ่นนี้นะครับแต่ จี แอล ซี จะมีกาบข้างมาให้นะ แล้วก็บานประตูใหญ่โตเลยนะครับ นี่ตัวรอง paddle เป็น M Performance นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันก่อนอึ๊บอ่าเราเข้ามานั่งอยู่ด้านในของเจ้าตัว BMW X3 ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Plugin Hybrid อย่างที่บอกนะครับ เข้ามาข้างในสิ่งที่เห็น อันแรกเขาเลยเปลี่ยนไปชัดเจนคือตรงกลางจอกลางนี่แน่นอนใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะครับ
จอใช่ ใหญ่ขึ้น
ของเก่าอาจจะมีคนล้อว่าเหมือนจอมาสด้าแต่ว่าของใหม่เนี่ยโตใหญ่โตมากนี่กี่นิ้วจำไม่ได้เหมือนกันนะ
สิบสอง
สิบสองเลยใช่ไหมฮะก็คือแบบใหญ่มากนะครับ
สิบสองนิ้ว
ก็อ่าเขาเลยแสดงข้อมูลได้หมดเลยตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
รวมถึงจอหน้าจอขับขี่ก็เป็นดิจิตอลเลย full digital เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่เป็น full digital หมดแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะเรื่องการแสดงผลของ บี เอ็ม เนี่ยเขาสวยอยู่แล้วนะสีสันก็สวยงามทำออกมาเนี่ยดูง่ายแล้วก็ดูใช้งานง่ายนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยตัว BMW เป็น multifunction ตรงนี้ ไล่มาดูจากทางนี้กันก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวก็จะเป็นแอร์นะครับนี่ปรับแอร์ตรงนี้นะครับซ้ายขวามีลำโพงของ Harman Kardon
แต่ข้อข้อเสียข้อเสียอย่างเดียวคือมันเป็นสีเงินตรงนี้
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
แล้วมันเป็นสะท้อนที่ตรงกระจกถ้าเราเรามองข้างเราจะมองอันเนี้ยคือข้อเสีย
อ๋อแล้วเรามองใช่ไหม อ๋อโอเคเนี่ยท่านเพื่อนเห็น ท่านเพื่อนเห็นเนี่ยจะเห็นไหมเป็นสีเงินอยู่ในนี้อาจจะ
อ่า ถ้าบี เอ็ม ถ้าเขาดูแล้วเขาน่าควรจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นให้ลมให้เป็นสีดำใช่เพราะมันมันจะสะท้อนเลยชัดเจน
ใช่ อาจจะลมดำอะไรนิดนึงเนาะ ตรงนี้ ขับจริงแล้วจะรู้นะว่ามันสะท้อน
ใช่ มันสะท้อนทำให้เราดูลำบาก
ข้างๆนี่ก็จะเป็นลาย Kevlar มาให้นะตรงประตูนะครับตรงนี้ก็เป็นนิ่มๆหมดเลยนะครับแน่นอนฮะรถยุโรปจะเป็นนิ่มหมดเลยทุกอย่างที่เห็นจะนิ่มหมดนะถ้าไม่มีอะไรที่เป็นแข็งๆเลยนะครับเนี่ยแม้แต่กระทั่งไอตัวเปิดใส่ เก๊ะเนี่ยยังนิ่มเลยนะครับ ไล่มาข้างหน้าข้างหน้าตรงนี้ ก็จะเป็นตัวแผงแอร์ซึ่งก็จะมี trim Kevlar มาให้ด้วยนี่คือมากับรถเลย
ใช่
มาอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ แล้วก็ไล่มาเป็นแผงแอร์จริงๆแล้วหน้าตาตัวแดชบอร์ดของ บี เอ็ม เนี่ยจะคล้ายๆกันหมดเกือบทุกรุ่น ผมว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเขาเรียกไม่ใช่ข้อเสียแต่ว่าเป็นสิ่งที่ บี เอ็ม เขาอาจจะยังไม่ไม่ได้ปรับปรุงคือแดชบอร์ดเนี่ย
อ่า
มันจะดู
เหมือนกันหมดตั้งแต่กี่สิบปีก็เป็นอย่างเงี้ย
เข้าในรถรุ่นไหน <laughs> ใช่ครับ
เหมือนเดิมตลอด
เหมือนอาจจะเปลี่ยนเป็นดิจิตอลนิดๆหน่อยๆ
เป็น นิดๆหน่อย
แต่ว่าตรงนี้เป็นคางหมูหมดแหละผม
ๆที่เปลี่ยนไปของของของ LCI คือว่าเมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นเป็นที่วาง
ไวเลส
wireless charger
<coughs> อ๋อจริงๆไม่มีแล้ว
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ตัดออกซะงั้น
ตัดออก
แล้วติดตั้งได้ไหมศูนย์เขาบอกไหมเซลล์บอกไหม
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกอะไรเนาะ
คือไม่รู้คือข่าวมาก็บอกว่า บางคนก็บอกว่ามันไม่ค่อยได้ใช้หรือ แต่ว่าอีกอีกทางนึงก็บอกว่าเกิดจากชิปไม่มี
ชิปไม่มี
ขาดแคลนชิป
<laughs> ชิปอะไรมาดูตรงนี้ก็จะเป็น navigation เหมือนเดิมนะครับ
อืม
แล้วก็เกียร์ก็เปลี่ยนไปเนาะหัวเกียร์รู้สึกเป็นหัวเกียร์จะเล็กลงแล้วก็ดูให้มันแบบ
อ่าหัวเกียร์เปลี่ยน
ให้มันโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะ
ใช่
มีปุ่ม driving ใช่ไหมฮะ Sport Hybrid Electric
ใช่ ก็จะมี sport hybrid electric
ก็คือกดตัวนี้คือกดแล้วใช้แต่ พี แอล อี วี เลยจนกระทั่งมันดับแล้วก็จะถึงตัดมาเป็นไฮบริด
ใช่นี่คือ ใช่ แล้วก็อันนี้เป็นถ้าเกิดปุ่มนี้ก็จะเป็นตัวที่ที่
อ๋อ เร่งชาร์จ
ชาร์จ
อ๋อ
สำหรับชาร์จ
คือกดแล้วมันก็จะปั่นปั่นชาร์จนะ
อ่าอ่า
อะไรตรงนี้เลยนะครับต้น
เพราะฉะนั้นก็เออแต่พอใช้ electric เนี่ยเวลาที่เรา เราปล่อยคันเร่งเนี่ย มันจะหน่วงค่อนข้างเร็ว
อ๋อ ก็จะเหมือนรถไฟฟ้าเลย
อ่า มันจะหน่วงเร็วมากหน่วงเยอะ
มันหน่วงเลย อืม
แต่เราเป็นเป็นไฮบริดก็ไม่ค่อยหน่วง อืม
ก็ตรงนี้ก็เป็น high gloss นะครับวัสดุ high gloss นี่หมดเลยนะที่เห็นเพื่อนๆเห็นนี่หมดเลยนะครับเป็น high gloss แล้วก็มีตรงนี้ฝาเปิดขึ้นมาเป็น ช่องใส่อุปกรณ์ และช่องชาร์จเป็น Type C นะครับ ตรงแถวนี้มีที่ชาร์จไหม
เอ่อ
ตัวแล้วพี่เสียบชาร์จโทรศัพท์นี่ทำไงเนี่ยเสียบตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ต้องเสียบตรงนี้แหละ
อ๋อโอเค แล้วตรงนี้ข้างใน
ตรงนี้เป็น Type C
อ่าตรงนี้ Type C มีไฟให้เล็ก
ถ้าเปิดเข้ามานี้เป็น ยู เอส
อ๋อมีข้างหลังด้วยเนาะ
ยู เอส บี C อ่า
ไฮไลท์อันนึงของเจ้าคันนี้ก็คือเรื่องของหลังคาที่เป็น Panoramic Glass Roof อ่าเห็นไหมฮะเราเปิดไปแล้วนะครับ จะเป็น panoramic หมดเลยทั้งหลังคาเลย ร้อนชิบหายเลยแน่นอนว่าเมืองไทยเนี่ยนะแต่ก็ทำมามันก็สวยดีนะครับ ไว้สำหรับแบบ คนนั่งข้างหลังเปิดแล้วมันก็โล่งดีนะ
ก็โล่งดี
โล่งแล้วก็โปร่งดีมาเลยนะครับตรงนี้
แต่ไม่เคยเปิดเลยเมืองไทย
<laughs> ใช่ครับ ตรงนี้ก็เป็นอ่ามีไฟให้นะครับทั้งสองด้านเลยเนาะ ทั้งคนขับขี่แล้วก็ทั้ง ผู้โดยสารตอนล่างนะครับ มีที่แขวนมือมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ดีนะเอาไว้แขวนเสื้อผ้าได้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันดีกว่าเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับขึ้นมาก็จะเจอเจ้าตัวนี้อีกแล้วนี่นะครับ ที่วางแก้วน้ำในรถนะครับ by Car Variety นะครับ เห็นไหมฮะใน X สาม ก็ใส่ได้เห็นไหมครับ ก็อย่างที่ X สาม จะมีที่วางตรงนี้ใช่ไหมแก้วน้ำสองจุดนะครับเผื่อไม่พอนะใครต้องการวางเพิ่มนะครับ ก็สั่งซื้อตัวนี้ได้เลยนะครับ ที่วางแก้วน้ำในรถ by Car Variety นะครับ เข้าใน Facebook ได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ได้เลยผมจะ insert ให้ดูนะครับ Facebook พิมพ์ตอนนี้เลยนะนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ มีหลายสีให้เลือกนะครับ ให้เข้ากับรถของท่านนะครับ สามารถที่วางเสียบอย่างนี้ได้ ต่อให้มีที่วางอยู่แล้ว เรามีที่วางเพิ่มเติมได้ใส่แก้วโยติได้ วางโทรศัพท์ได้ตรงนี้นะครับ ใครสนใจกดไปได้เลยตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ข้างหลังแล้วนะครับ ที่ผมมาอยู่ข้างหลังแล้วพี่สมศักดิ์อยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ พอไม่มีคนขับ มันจะดับเลยทันที
ดับเครื่องทันที
ไม่รู้อาจจะเป็นข้อดีเขาอาจจะทำเพื่อความปลอดภัยเนาะแต่ว่าอย่างแค่เมื่อกี้พี่สมศักดิ์เขาจะลงจากข้างหน้านะมานั่งข้างหลังเพื่อมาคุยกัน
อืม
ปรากฏว่า มันดับอ่ะพี่ก็เลยไปนั่งอยู่ข้างหน้านะครับ ข้างหลังก็กว้างขวางสไตล์ เอส ยู วี นะครับไม่ต้องห่วงเลยครับมีไฟให้ด้วยนะเล็กๆให้ด้วยสองดวงนี่เห็นไหมฮะมีทั้งสองด้านเลยนะครับ ความสูงของอ่า headroom เนี่ยไม่ต้องห่วงฮะเหลือเฟือนะครับเหลือเฟือแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็น เอส ยู วี อยู่แล้ว เอส ยู วี ที่ไหนอันนี้ติดหัวนี่ก็ไม่ต้องไปซื้อใช้แล้วนะครับ
แล้วก็ไอ้ที่นั่งด้านหลัง เอน
อ่าปรับเอนที่มั่งที่นั่งด้านหลังได้ด้วยเบาะนี้เลือกสีได้ไหมฮะเนี่ย
ตั้งได้ได้ ไม่ได้ครับ
ก็มากับรถเลยอย่างนี้เลยสีเดียว
ใช่แต่รุ่นนี้ LCI รู้สึกจะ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 เปลี่ยนสีนี่มันสี brown chocolate
เป็นประมาณนี้เนาะ
ซึ่งตอนนี้เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอ่อน
ตอนจะเป็นสีแบบ น้ำตาลอ่อน
อันนี้เป็นเป็น brown chocolate
อืม ก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้ตรงกลางแน่นอนก็จะมีแอร์
มีแอร์มี U
ควบคุมให้ด้วยควบคุมได้เนาะ
มี
ยู เอส บี Type C
ยู เอส บี Type C
ให้สองอันเอาไปชาร์จได้นะครับ
อืม
อ่ามีตะกร้าใส่ของ แล้วก็มีช่องใส่โอ้ช่องใส่น้ำนี่ใหญ่เลยขวดน้ำใส่ขวดน้ำได้เลยใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็มีอ่า trim ที่เหมือนข้างหน้าเลยนะครับก็คือเป็นอ่า Kevlar ตรงนี้เปิดออกมาได้ อ่าออกมาอ่าอันนี้ดีนะครับคือมามีเขาทำเป็นเขี้ยวล็อกไว้ให้
อ่า
ในรถบางคันก็จะ
ตกลงไปเลย
ทิ้งเออตกมาเลยแขนก็หล่น
เอส แอล วี ตกลงไปเลย
ใช่ครับอ่านี่มีที่ใส่แก้วน้ำมาให้นะครับทีนี้เหมือนเปิดได้เลยอ๋อเปิดไม่ได้ใช่ไหมเปิดไม่ได้เนาะอ่าทีนี้มีที่วางแขนมาให้เบาะพับได้หกสิบสี่สิบ
ไม่ได้ไม่ได้ ใช่
ตัวนี้ก็มีที่นั่งมาให้ข้างหลังนะครับข้างหลังผู้โดยสารก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูท้ายรถกันว่าเปิดมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างเรามาอยู่ที่ด้านหลังแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เตะเปิดได้
แต่เปิดได้
ลองเตะดูจะเปิดหรือเปล่าลุ้นกันอ่าติดนะครับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวไม่ทำให้พี่สมศักดิ์เสียหน้านะฮะก็เปิดมาก็เป็นท้าย เอส ยู วี โอ้โหจุของดูแล้วจุของได้เยอะเลยนะคือถ้าเป็น ซี อาร์ วี ในรุ่นบางทีมีเจ็ดที่นั่งเขาจะที่นั่งเล็กๆไว้ตรงนี้
อืม
แล้วก็โฆษณาว่ามันเจ็ดที่นั่งซึ่งผมว่ามันไม่ไม่
อ่า
make sense เลยอ่ะมันนั่งไม่ได้
แต่ตัวนี้คือว่ามันสูงขึ้นมามันเป็นแบตเตอรี่มันก็เลยทำให้ช่องนี้มันเล็กลง
เป็นแบตใช่ไหมครับอ๋อ คือความจุมาเลยนี่ลงหน่อยหนึ่งแต่ว่ามันก็แลกด้วยความที่มันอยู่ลึกนะนี่ลึกมากเลยนะครับ
ใช่ ใช่ แล้ว
ลึกไปข้างในเลย
แล้วก็ไอตัวตัวเนี้ยตัวสำหรับเสียบ
เสียบไปเอาเลท
จุดบุหรี่อ่ะ มันมีเฉพาะด้านหลังด้านเดียวด้านหน้าไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะติดไอตัวกล้องผมต้องเดินสายอย่างยาวเพื่อจะไปด้านหน้า
ข้างไม่มีอ๋อ วงจรปิด อ๋อก็เดินจากตรงนี้ไปเพื่อไปข้างหน้า
ใช่เพราะตอนซื้อไอตัวตัวกล้องกล้องกล้องหน้ารถเนี่ย
กล้องหน้ารถ อืม
มันยาวไม่พอ
อืม
ต้อง
เอ็กซ์ เท็น
ตัดต่อสายเอาสายไอของเก่ามาต่อเพื่อให้มันยาวขึ้นเพื่อจะมาต่อได้
นี่พี่อ๋อให้แต่ให้ร้านทำ
ไม่มาทำเอง
อุ้ยเดินเองเลยฮะ
เดินเอง
อ๋อเพิ่งมาเสียบตรงนี้อันนี้คือเป็นเป็นปลั๊กของกล้อง
ใช่ ใช่ปลั๊กของกล้อง
คือเอาเนี้ยสายเนี้ยไปต่อกับไอ้นี่อีกทีหนึ่งตัดต่อเอาผูกพันพันสายไฟเอา
เออเราเอาอีกเส้นหนึ่งมามาต่อเพื่อให้ไปถึงตรงนั้นได้
อืม เฮ้ก็มันมีแต่ข้างหลังนะไม่มีตรงนี้นะ
ใช่ด้านหน้าไม่มี
ก็มีที่เก็บของมีที่บังสายตาที่แบบดึงเข้าดึงออกได้ลักษณะนี้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ตรงนี้
แล้วก็ข้างใน
ข้างในจะเป็น
ก็จะเป็น
ที่เก็บของนิดๆหน่อยๆ
ที่เก็บของนิดหน่อยนะแล้วก็มีอันนี้จริงๆเป็นที่เสียบสายสายชาร์จ
ของรถ
ของรถสายชาร์จแต่ไม่ได้ส่วนมากเก็บไว้ที่บ้าน
อืม อืม
ก็มี
ไม่มียางอะไหล่ใช่ไหมฮะ
ไม่มียางอะไรครับ
อืม โอเคนี่ก็ที่เก็บของข้างหลังจริงก็ไซส์ผมว่าก็โอเคนะสำหรับเก็บของใส่ถุงกอล์ฟได้ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราคุยกันหมดแล้วเดี๋ยวเราไปขับกันดีกว่า
ใช่ อืม ครับ อ่า
ว่าการขับขี่เป็นไงบ้างแล้วก็ที่มาที่ไปของรถนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็ตอนแรกผมจะขอพี่ศักดิ์ดู wall box wall charge แต่ว่าพี่ศักดิ์ไม่ได้ติดใช่ไหมครับ
ไม่ได้ติด
เขาไม่ได้แถมมาให้กับรถ
ไม่มีเราก็ใช้แค่สายของเขาเนี่ยเสียบกับไฟบ้านธรรมดา
ก็คือเสียบกับไฟบ้านธรรมดาเลยซึ่งตัวนี้ก็เป็นปลั๊กลงรถที่ติดไว้ตั้งนานแล้วในสร้างบ้าน
ใช่ เสียบกับนี้ธรรมดาเนี่ยแหละ
อ๋อโอเคก็เป็นไฟ เอ ซี เสียบใช้เวลาชาร์จเมื่อกี้บอกว่าเสียบสองทุ่มนะชาร์จเต็มประมาณตีตีสอง
ใช่ อืม ตีตีสองตีสาม
ก็ประมาณหกเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงประมาณนี้นะครับ
ห้า อือฮะ
แต่ว่าส่วนใหญ่รถ plug-in ก็เสียบอยู่บ้านอยู่แล้วเอาบ้านก็เสียบ
ใช่ถ้าเกิดเป็น อี วี ต้องมี wall box ไม่งั้นไม่พอ
ใช่ใช่กำลังไฟไม่พอ
ไอ้ ไม่ไม่ใช่ไม่พอดูมันไม่ไม่พอมันมันมันช้า
ใช่ก็เหมือนเราใช้หัวชาร์จโทรศัพท์ที่มันห่วยๆอ่ะถ้าไม่มี
อ่า
wall box นะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้า plug-in เราก็เสียบอันนี้ได้เหมือนกันแต่ว่ารถเขาไม่มีแถมให้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ไม่มีไม่มีแต่เห็นเพิ่งจะมีเมื่อสัก เอ่อเอ่อเนี่ยผมเห็นวันก่อนเห็นใน Facebook ของของบีเอ็ม
อ๋อเหมือนโปรโมชั่น
โปรโมชั่นคือถ้าออนไลน์จองออนไลน์
อ๋อ
จองออนไลน์รู้สึกจะวันที่สิบสี่ธันวาเนี่ยไอ้สิบสี่กุมภาเนี่ย
อืมจะแถม
เขาจะแถม wall box
อืม เดี๋ยวเราไปขับกัน อ่านี่เราเข้ามาอยู่ใน
อืม
เจ้า บี เอ็ม อ่า X สาม LCI แล้วนะครับ
ครับ
ก็เพียงศักดิ์เขาให้ผมขับเลยนะครับ จะได้รู้ feeling ไปเลยนะเดี๋ยวเราคุยกันไปว่าเป็นไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยว ไปเลย นี่พียังเนี่ยอันนี้พีอยู่
อันนี้ P อยู่
เอาต้องต้องดันบางที
ไม่ต้องกดตรงนี้ตรงนี้
โอเค
อ่าโอเค
ก็ feeling แรกนะครับ เข้ามาอยู่ในคันนี้ก็จับว่าเป็นรถที่ที่สูงเหมือนกันนะ พี่สมัครเคยมี ซี อาร์ วี มาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่
คันนี้สูงกว่าไหม feeling ของที่พี่ครับ
สูงกว่าสูงกว่า
สูงกว่าเนอะ สูงกว่าและใหญ่กว่า เพราะสายตาที่มองเห็นฝากระโปรงอะไรมันแบบโหดูดูใหญ่กว่าเยอะ
ใหญ่
ครับ
ค่อนข้างใหญ่
พวงมาลัยนะ <coughs> เป็นหนังแท้นะครับ จับถนัดมือมากนะ ใหญ่นะพอสมควรเลยพอมานั่งขับเองนะครับ ใหญ่มากนะครับ มี head up display ที่เห็นชัดมาก นะครับ เห็นตอนนี้แสดงแต่มันแสดงเยอะเลยใช่ไหมพี่ ไม่ได้แสดงแต่
อ่าดูแสดง
แต่ตัวนี้
ไอ้เขาเรียกแสดงแผนที่ก็ได้แต่ถ้าเกิดแสดงแผนที่คือจะต้องจะต้องเป็นของแผนที่ของบีเอ็ม
อืม เป็นของมันเองอันนี้เราใช้ Google ของพี่พี่สมศักดิ์อยู่
ของของ ใช่
ก็ feeling ไม่ต้องห่วงครับ BMW เนี่ย การขับขี่เขาเน้นมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ นะ โอ้ผมลองเหยียบนิดนึง โอ้ดึงดึงเลยนะ
อืม
เพราะเนื่องจากมันไฟฟ้าด้วยมั้ง
ใช่
อันนี้ใช้โหมดอะไรอยู่ครับเนี่ย
อันนี้ใช้ไฟฟ้าอยู่ electric อยู่
ไฟฟ้าล้วนเลย
ใช่
ถ้าเรากด electric เนี่ย มันจะไม่ตัดเข้าเครื่องเลยใช่ไหมครับ
ใช่จนกระทั่งหมดหมด
มันจะหมดเลย มันจะแจ้งให้เห็นไหมว่าไฟฟ้าอยู่ตรงไหน
มันจะแจ้งว่าตอนนี้สามสิบเอ็ดกิโลวิ่งได้สามสิบเอ็ดกิโล
ขวามือนี่อ่าโอเค อันนี้คือไม่คือพี่ชาร์จมาเต็มแล้ว
ตอนนี้ เต็มแล้ว
สามเอ็ดกิโลเนาะ
ปกติถ้าเต็มมันจะได้แต่สามห้าสามห้าประมาณสามห้า
อืม มันแล้วมันได้เป๊ะๆตามนั้นไหมพี่เคยจับ เคยจับนี่ดูไหม
ก็ไม่หรอกถ้าเกิดเราวิ่งเร็วเราวิ่งแรงมันก็มันก็จะหมดเร็วกว่า
อ๋อ โอเค อ่าแน่นอนเนาะ
หมดเร็วกว่าปกติ
แต่ถ้าเรากดไฮบริดมันจะตัดสลับเป็นไฮบริดคล้ายๆแบบของโตโยต้า
ครับ ใช่
ตัดสลับไปสลับมา แล้วก็คำว่าสปอร์ตนี่คือเครื่องล้วนเลย อย่างเดียวเลย หรือมันทั้งคู่
เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพียงแต่มันแรงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันแรงขึ้นนะ
อืม
ปกติพี่ขับรถเร็วไหมฮะ
ปกติเหรอก็ไม่เร็วฮะครับไม่เกินร้อยยี่สิบ
ธรรมดา แต่ก็ตามกฎหมายเลย
ใช่แต่ส่วนมากคันนี้ผมไม่ได้ขับหรอก
ฮะเมียขับ
เมียขับ
เนี่ยผมลอง
<laughs>
นี่ขับอยู่ในหมู่บ้านนะ รถไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะ โอ้ สุดยอดนะครับ กดก็มาเลยแน่นอนฮะ รถ BMW นี่กดแล้วมาอยู่แล้วตามสูตร ต่อให้เป็นเครื่องยนต์สันดาปก็เถอะ กดแล้วมานี่เป็น
อ่า
เอกลักษณ์ของรถเขาเลยนะครับ <coughs> พวงมาลัย ที่ความเร็วต่ำๆเนี่ยมันจะหนักนิดนึง น่าจะเป็นสไตล์เขาอยู่แล้ว พอความเร็วสูงมันจะค่อยปรับ ปรับไปนะ ช่วงล่าง ไอ้นี่ช่วงล่างเป็นเป็น M ด้วยไหมฮะ
เป็น M ใช่
ก็คือเป็น Adaptive M ของของเขาเลยใช่ไหมฮะไฟฟ้า
ใช่ครับ
เออวันนี้ก็ดีขึ้นนะ คือ บี เอ็ม เนี่ย อ่าเขาเรียกว่าอะไร ข้อที่เปรียบเทียบกับคู่แข่งคือรถมันจะอาจจะตึงตังหน่อย
ตึงตัง
ใช่ครับ เวลาขึ้นทางขรุขระหรือเวลาลูดถนนเนี่ยมันจะตึงตังเมื่อเทียบกับรถคู่แข่งอย่างเบนซ์เงี้ยหรือรถญี่ปุ่น แต่ว่ามันให้ feeling สปอร์ตไงรถมันเลยตึงตังหน่อยเขาเรียกว่าสัมผัส
อ่า
feeling ของพื้นอะไรได้เต็มที่
แฟนบอกว่า โอ้โห เหมือนขับรถอะไรนะ
กระบะ
<laughs>
แต่ว่าคือแต่ก่อนแฟนพี่ใช้คันไหน ซี อาร์ วี
เอช อาร์ วี
เอช อาร์ วี โหเล็กกว่านี้ตั้งเยอะนะ
เล็กกว่านี้เล็กกว่านี้
แต่พอมาขับคันนี้เขาคือแฟนเนี่ยผู้หญิงปกติแฟนพี่ก็ไม่ได้เป็นคนรู้จักรถอะไรมากมายใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
ก็ยังพูดออกมาเลยว่ามันตึงตังกว่า
เออ ผมตึงตังกว่าบอกว่าขับ
อืม
เอช อาร์ วี กับตึงตังน้อยกว่า
อืม อันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกฮะ บี เอ็ม เนี่ยเอกลักษณ์ของของเอกบุรุษ บี เอ็ม เลยคือช่วงล่างจะออกแนวแบบตึงตังหน่อย
อาจจะอยู่ที่ยางด้วยแหละ
ใช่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 ยางมันเป็นยางรันแฟต
มันเป็นมันเป็นไอ้ รันแฟลต
มันก็ทำให้รู้สึกว่าเออขับแล้วมันตึงตังนิดนึง แต่ว่ามันก็เอกลักษณ์ของเขานะ เพราะมันจะได้สัมผัสถนนได้เต็มที่นะครับ ทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นใช้ตัว บี เอ็ม เนี่ยฮะ
อ๋อ ก็ผมว่าก็คือวันก่อนเพิ่งดูข่าวไง ดูข่าวแบบโดนที่แบบที่ว่าคนขับไอ้ตัว Honda Brio มั้ง แล้วโดนชนท้ายอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ที่โดน ซี แอล เอส ไว้
ใช
ชนท้ายบน่บนทางด่วนแล้วตาย
ใช่แล้วก็ตาย ตายกันสามคนอันนั้นก็คือเหตุผลที่เราคิดว่า
ใช่ครับใช่ครับ อุ้ย
ถ้า ตอนนี้เราก็ไม่ใช่ว่าเรา เรา เรา เราพอมีนะ เราพอมีเราก็คิดว่าชีวิตสำคัญกว่า
อืม
นะ แล้วก็คือเราคิดว่าคิดอันนี้คือว่าเรามีเราซื้อประกันชีวิตอะไรหมดละ มันก็โอเค มันก็คือคล้ายๆ passive อะ
อืมอืม
นะมี มีอะไรเกิดขึ้นมาก็ ก็คือก็รักษา แต่ว่าเราไม่มี active
อืม
ป้องกันก็คือว่า เออ การซื้อรถที่มันปลอดภัย ผมว่าก็เป็น เป็นอะไรที่คุ้มค่า
เป็นส่วนหนึ่งอะนะใช่ครับเพราะ
นะครับ เพราะว่า
ท้องถนนเมืองไทยก็รู้อยู่
ใช่ แล้วก็ภรรยากับลูกชาย ลูกชายเนี่ยก็ต้องเดินทาง
เดินทางบ่อย
เข้ากรุงเทพ ต้องไปทำงานที่กรุงเทพ แล้วเราเราบ้านเราอยู่แถวชลบุรีเงี้ย
อืม อืม
ต้องเดินทางอาทิตย์ละวัน เอ่อ วัน วันสองวันเนี่ย
คือเดินทางพูดว่าเดินทางบ่อยเลยแหละ
ไปกลับ ใช่ เพราะนั้นเรา
ซึ่งก็ต้องผ่านมอเตอร์เวย์ผ่านเอ่อ
เออแล้วมอเตอร์เวย์ก็เห็นบริ
ถนนที่แบบ
เห็น
ใช่ครับ
เห็นอุบัติเหตุเยอะก็เลย ก็เลย เออ คิดว่าซื้อรถที่มันปลอดภัยหน่อย
อืมใช่ฮะ
อืม ครับ
อ่ะแล้วไม่มองคู่แข่งเบนซ์เออเขาเรียกนะ พี่มอง จี แอล ซี ใช่ไหม
จี แอลซีแล้วก็
แล้วก็ตัวเอ็น เอ็กซ์
เอ็น เอ็กซ์เอ่อ Lexus เอ็น
ของ Lexus
เอ็กซ์
อืมทำไมถึงมาจบที่เจ้าตัว บี เอ็ม
ก็ถ้าเป็น Lexus เนี่ย Lexus เอ่อ ข้างในมันค่อนข้างเล็ก
อันนี้เห็นด้วยเอ็น
เล็ก
เอ็กซ์ ใช่ไหมฮะ
เออ เอ็น เอ็กซ์ เล็ก แล้วก็แล้วก็
เล็กใช่ครับ
โอ้โห ตัวเริ่มต้นมัน คือ
ราคา
ราคามันก็เกือบเท่าคันนี้แล้วอะซึ่งคันนี้เป็นเป็น
ใช่ใช่
เป็นราคา เป็นตัวท็อป แต่ตัวนั้นเพิ่งจะเริ่มต้น สามล้านห้าอย่างเงี้ย เป็นตัว เอ็น เอ็กซ์ เอ็นเอ็กซ์
อืม
สี่ห้าศูนย์ ซึ่งเพิ่งจะเริ่มต้น
ใช่ นี่ตัวท็อปก็สามล้านเจ็ดสามล้านแปดซึ่งมันต่างกันนิดเดียวเองได้ตัวท็อป
สี่สี่ล้านสี่ล้านสองยังไง
ใช่ใช่ครับ <coughs> ใช่ของนู่นของ Lexus นะ
เออ
อ่าแล้ว จี แอล ซี อะฮะ
จี แอล ซี ก็คือหนึ่งก็คือว่ามันหนึ่งก็คือมันจะใกล้ตกรุ่นแล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็คืออ่านอ่านหลาย ๆ ที่เนี่ย ระบบของของของเบนซ์ตัวตัวอะไรตัว
พวกระบบไฟฟ้าอะไรใช่ไหมฮะ
ระบบไฟฟ้ามันยังไม่ไม่นิ่งผมก็เลยแบบเออ
ใช่คือ คืออีกส่วนหนึ่งคือเบนซ์ปัจจุบันอาจจะมีปัญหาเรื่องระบบไฟฟ้าที่มันยังไม่นิ่ง
อืม
คนไม่เจอก็ก็ดีไปเนาะแต่คนเจอที่ก็มีปัญหาเยอะเพราะว่าก็เพื่อนๆมองหลายคนก็ใช้เบนซ์กันอยู่เยอะเพราะนั้นเขาก็มีประสบการณ์จากคนที่ใช้จริงอะนะ
ใช่ อืม
นี่เราไม่ได้ไปดูตามเว็บบอร์ดว่าเขา blame เบนซ์ยังไงนะครับ ก็เลยเลือกที่ บี เอ็ม ซึ่ง ระบบเสถียรอ่าเขาเรียกอะไรคนที่ใช้งานอ่ะ
อ่า
มันเสถียรกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ในเรื่องของระบบไฟฟ้า
ใช่ ใช่ ใช่
อ่ะแล้วทำไมพี่ไม่เลือกตัว ยี่สิบ ดี ที่แบบเครื่องสากล
อ๋อคือผมเป็นขับตั้งแต่เราขับมาผมไม่ชอบรถดีเซลเสียงมันดัง
ดีเซลอะไรอย่างนี้ อืม <laughs>
ถึงแม้บอกข้างในข้างในมันไม่ดังอะนะ
แต่ข้างนอก
แต่ข้างนอกมันดังมันดังจนแบบ
<laughs> จริง เวลามาจอดข้างเรานึกว่ารถกระบะ
เอออันนั้นคืออันหนึ่งที่ไม่ชอบไม่ชอบรถรถดีเซลอืม
มาจอด แล้วพี่ไม่ไม่กลัวไฮบริดใช่ไหมฮะบางคนกลัวไฮบริดโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ซ่อมยากซ่อม
อืม ไม่กลัวเพราะว่าใช้ใช้ตัวเก่าใช้ตัวฮอนไอฮอนด้าแอคคอร์ด
มีปัญหา อ๋อ
ไฮบริดอยู่ก็ไม่ได้กลัวอะไร
ก็มีไฮคันด้าไฮบริดอยู่ตัวตัวหนึ่งก็ไม่ได้กลัวอะไร
ใช่ ใช่
ซึ่งผมว่าปัจจุบันเทคโนโลยีไฮบริดของ บี เอ็ม เนี่ยมันใช้ร่วมกับ Toyota นะผมคิดว่าโน้ตฮาวมันพัฒนามาร่วมกัน
ใช่
แล้วยิ่งโตโยต้าไม่ต้องห่วงไฮบริดมันแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าในพวก รถไฮบริดยุโรปบางค่ายอาจจะยังไม่เสถียรหรือเปล่านี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะคิดเอานะครับ ประหยัดไหม พอมาใช้แล้ว
ประหยัดไหมเหรอคือคือจริงๆถ้าถ้ามีบ้านมีบ้านที่เสียบปลั๊กได้ตลอดผมว่าประหยัด
อืม
นะแต่ตอนนี้คือภรรยากับลูกไปอยู่คอนโดเนี่ยพอตอนที่โอเคกลับมาบ้านก็เราก็เสียบปลั๊ก
อืม
แต่พอไปอยู่คอนโดมันไม่มีปลั๊กให้เสียบมันก็ต้องใช้เป็นไฮบริดไปตลอดเพราะฉะนั้นผมว่าการประหยัดมันคงลดลดลงอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ อืม
ลดลงถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดว่าเราใช้อยู่แค่แค่แค่สมิติเวชศรีราชานี่นะ
เออมันก็ไปนิดเดียว
ไปกลับนี่ไม่ต้องเติมน้ำมันเลยอ่ะใช่ไหมไปกลับมันประมาณยี่สิบ
เออใช่ฮะ ยี่สิบ
ยี่สิบโลอ่ะ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเนี่ยไม่มีข้างหน้าไม่มีรถนะเออผมกดสปอร์ตดู
สปอร์ตไหม อืม
นะครับกดสปอร์ตปุ๊บเป็นสีแดงนะครับ
อืม
กดโอ้ย โหดึงสุดๆโหดึงมาก
อืม อือหือ
โอ้โหแป๊บเดียว <laughs> เนี่ยว่าพี่ก็ยังไม่ค่อยได้เหยียบเท่าไหร่
ไม่ได้เคยเหยียบเลย
โอ้โหดึงดึงแบบต่างกับเมื่อกี้ชัดเจนเลยเนาะ
ดึง ดึงดึงอืม
เดี๋ยวสักทีหนึ่งไม่มีรถข้างหน้าไม่มีรถนะครับ โอ้โห แป๊บเดียวร้อยแล้ว โอ้โหแรงมาก กดสปอร์ตนี่แบบ แรงจริงๆอันนี้ยอมรับเลยนะครับ <coughs> เพราะนั้นก็ ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตอ่าผมลองกดไฮบริดดูแล้วกันนะครับชิวๆนะครับ นิ่งดีมากอ่ะช่วงล่าง <coughs> ผมสัมผัสเองแล้วขับในรถในหมู่บ้านจะมีตัวตัวหนอนเยอะหน่อย
อืม
ก็ เอาเทียบกับแคมรี่เลยผมว่าแคมรี่นิ่มกว่า <laughs> ผมใช้แคมรี่ตัวใหม่อยู่นะครับ
อืม
เวลาขึ้นตัวหนอนบางจุดเนี่ยเราขับอยู่ทุกวันเราจะรู้ว่าไอ้ตัวหนอนเนี่ยใช้ความเร็วประมาณห้าสิบเนี่ยโอเค
อืม
พอมาใช้กับคันนี้เอ้ยมันมันมันกระเทือนกว่านะครับ <coughs> อาจจะเป็นจากตัวรถช่วงล่างแล้วก็ตัวล้อที่มันเป็น run flat ด้วยนะครับ แต่ว่าการดึงการอะไรนี่นะพวงมาลัยการขับขี่ผมว่ามันมันคมดีนะเนี่ยคมมากเลยนะ
อ่า
เบรกก็ดีนะครับ เนี่ยเบรกดีมากเลยนะครับ การเก็บเสียงแน่นอนผมว่าเก็บเสียงดี
อืม
เก็บเสียงดีมากนะเสียงเครื่องแทบไม่ได้ยินเลยนะครับที่ได้ยินตอนนี้เป็นเสียงเหมือนเสียงถนนเฉยๆ
อ่า
ที่เข้ามา นี่ก็ถือว่าทำได้ดีแน่นอนครับรถรถยุโรป อ่า segment นี้เขา damp เดิมการเก็บเสียงแล้วมันมันดีมากอยู่แล้วนะครับ
แล้วดูไฮไฮตอนไฮบริดถ้าเกิดว่าลองปล่อยลองวิ่งแล้วลองปล่อยมันจะมันจะไม่หน่วงหน่วงไม่เยอะอ่ะลองปล่อยดู
อ่าเดี๋ยวลองดูมันจะหน่วงใช่ไหมฮะ อ๋อมันจะไม่หน่วง อ่าใช่ใช่เออมันมีปุ่มนี้ที่พี่บอกชาร์จใช่ไหม
หน่วงไม่เยอะ อ่าชาร์จ
อ่าเดี๋ยวลองดูซิว่าถ้ากดตัวเนี้ย อ่ามันจะขึ้นให้ดูด้วย เออใช่ครับมันมันจะหน่วงแบบหน่วงเบรก
อ่ะ มันจะหน่วง หน่วง
เพื่อจะ
ใช้ใช้ electric ก็หน่วงเยอะเพราะมันจะเบรกมันจะเพื่อปั่นไฟ
ใช่ใช่ แต่ผมเห็นพี่สมศักดิ์ใช้รถญี่ปุ่นมาตลอดเลยอะทำไมเพิ่งถึงเพิ่งมาเปลี่ยนมาใช้รถยุโรปหรือเพราะไอ้กรณีรถชน
อ่า ก็ก็คงอย่างนั้นแหละคือเมื่อก่อนนี่คือเขาเรียกอะไรอะเรา anti รถยุโรปนะพูดถึงอะในแง่ในแง่
อืม นี่ก็ก็คือพูดตรงๆเลย
อ่าในแง่ในแง่ เอ่อไอราคาจริงๆเนี่ยมันมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ตอน
เราเราซื้อได้แหละพูดง่าย
อ่าซื้อได้แต่ว่าตอนที่แบบเข้าศูนย์เนี่ยการ maintenance เนี่ยโอ้โหรู้สึกว่ามันแพง
อ๋อใช่ใช่มันแพง เกินไปหน่อย
มันแพงค่อนข้างแพงมากแต่ว่าก็อย่างที่บอกก็คือตอนนี้คิดถึงความปลอดภัยเป็นหลัก
อืม
ก็เลยซื้อรถยุโรป ซึ่งเป็นยุโรรถยุโรปคันแรก
เพราะ คันแรกเลยใช่ไหมฮะ
คันแรก
จะบอกว่าพี่สมศักดิ์เนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะฮะ <laughs> มีเยอะด้วยนะครับแต่แกยังใช้รถญี่ปุ่นตลอดเพราะว่าแกโอเคอาจจะเพราะว่าคือเข้าศูนย์ทีนึงอ่ะบางทีกองเครื่องอ่ะ
อ่า
อย่างโตโยต้ากองเครื่องสองร้อยห้าสิบบาทน้ำมันเครื่องรถยุโรปนี่พันกว่า สองพัน ทั้งที่มันเอาจริงนะ โอ อี เอ็ม อ่ะ
อื
<laughs> มาเหมือนกันอ่ะ
ม ใช่
บริษัทเดียวกันเงี้ยบางทีก็รู้สึกว่ามันอาจจะนั่นไปหน่อยแต่โอเคแหละในเรื่องของ ของตัวสมรรถนะของรถ อัตราเร่งหรือแม้กระทั่งเรื่องของการปลอดภัยเนี่ย ขอเราเชื่อใจได้ได้มากกว่านะครับก็ ขอบคุณพี่สมศักดิ์มากวันนี้นะครับที่ได้มาลองเจ้าตัวนี้หูมันขับมันจริงยิงกดสปอร์ตพี่สมศักดิ์บอกว่าไม่เคยกดสปอร์ตเลยใช่ไหม
ครับ ยังไม่เคย
ต่อไปผมกดตลอดเวลาแล้วแหละผมว่านะครับ ก็เป็นไงบ้างเพื่อนนะคันนี้ใครสนใจ เอส ยู วี ยุโรปของตัว บี เอ็ม LCI และ หน้าตาสวยดุดันขึ้นเยอะเลยนะครับก็ลองไปสอบถามที่ศูนย์โชว์รูมใกล้บ้านท่านได้นะครับวันนี้ขอบคุณพี่สมศักดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่
ครับ
ให้ผมมาลองรถดูนะครับ
ครับ
ก็ต่อไปผมจะทำคลิปรีวิวรถอะไรนะครับหรือรถหรือบ้านใครก็ตามใครชอบบ้านดูเรื่องบ้านใครชอบรถดูเรื่องรถนะครับใครชอบทั้งคู่ดูทั้งคู่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคุณศักดิ์ก็บอกว่าเป็นแฟน ช่องผมอยู่
ครับ
ติดตามดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ